หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ครับผมวันนี้ก็มาเล่นกีฬาครับกอล์ฟครับก็อย่างที่เห็นนะวันนี้ก็แดดดีครับฝนไม่น่าจะตกครับอาจจะดีไปนิดนึงครับแดดครับ
<chuckles> ปกติออกรอบบ่อยไหมคะพี่
นี่ก็ ความจริงแล้วออกรอบนี้คือสัก ปีครึ่งแล้วมั้งครับครั้งสุดท้ายที่ออกรอบนะครับแต่ตอนช่วงนั้นก็ออกบ่อยเหมือนกันครับแต่ว่าปกติเขาจะออกตอนเช้ากันนะครับ
อืมแล้วไม่ห่างหายมานานครับพี่
ครับ ไม่มีเวลาด้วยฮะแล้วก็เพื่อนคนที่เล่นประจำเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วมันก็เลยเหมือนกับขาดเพื่อนขาดก๊วนขาดอะไรอย่างนี้ไปมันก็เลยเหมือนกับวางๆไปครับ
วันนี้ก็เลยมาแข่งการกุศลด้วย
อืม
ใช่ครับผมวันนี้การกุศลครับผมก็เลยต้องมาแน่นอนครับแล้วเราก็ได้ลูกทีมที่ดีมากครับคือมีทั้งพี่อเล็ก
อือฮึ
นะฮะแล้วมีพี่โลมนะครับคือเราจะมาเนี่ยช่วยลังยื้อพี่โลมไว้ครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะชนะขาดลอยเกินไปครับ
คือเขาเก่งใช่ไหมคะ
คือเราต้อง
คือเขาเก่งหรือไงคะ
เป็นนางถนัดของเขา
ใช่ครับเราต้องลากเขาไว้ครับเพื่อที่จะให้มันสมดุลกันครับ
<chuckles>
แล้วเรามั่นใจนะเนี่ย
<laughs> อะไรนะ
มั่นใจใช่ไหม
ไม่ผมต้องลากเขาคือเขาเล่นเป็นโปรเลยนะพี่โลมเนี่ยเราก็เลยต้องดึงเขาลงมาฮะคือเราจะ
เขาเล่นเก่ง
แต้มเราจะไม่ค่อยดีครับ <laughs> เราจะต้องดึงเขาเยอะๆครับถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะชนะเกินไปครับ
อื
อืม
มค่ะ
เป็นตัวถ่วงฮะว่าง่ายๆครับ
<laughs>
อ่ะ
<laughs>
พี่หลุยคะถามถึงพี่นุ่นนิดนึงล่าสุดเหมือนแบบพี่นุ่นไปทำนู่นนี่นี่อะไรกันหน้าค่อนข้างเยอะคนก็เลยแซวว่าแบบ
ครับ ครับ ว่า
พี่หลุยโอเคหรือเปล่าไม่สวยขนาดนี้
ผมก็โอเคนะผมก็พยายามที่จะ
อืม
เชื่อมั่นในตัวเขาแล้วกันในการตัดสินใจของเขาถ้าเขา
อือหือ อืมอืม
happy
สูงไป อ่ะต่อ
ถ้าเขา happy เราก็ happy ครับก็คือถ้าเขาเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บเขาก็จะเกิดความมั่นใจแล้วก็
อืม อืม
happy ผมก็โอเคครับ
เห็นพี่นุ่นเองก็บอกว่าเหมือนแบบบางทีพี่หลุยก็เหมือนจำไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่
เออเปลี่ยน
บ้าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขาแซวเล่นแล้วล่ะไม่ใช่แล้วล่ะถ้าจำไม่ได้ก็น่าจะหัวแตกนะฮะแต่ว่าผมว่ามันไม่ก็เรื่องเสริมสวยนี่มันก็ไม่เข้าใครออกใครเขาก็อยากที่จะทำเรื่องของผู้หญิงครับเราก็พยายามที่จะเข้าใจตรงนั้นครับ
เป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะ
เขามาปรึกษาก่อนไหมคะ
เวลาเขาอยากทำอะไรเขาไม่ปรึกษาไหม
ปรึกษามีครับมีแบบถามนิดๆหน่อยๆบ้างแค่นั้นเองครับ
มีส่วนที่ห้ามไหมคะว่าตรงนี้ห้ามนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห้ามความจริงเราก็ไม่อยากที่จะห้ามเขาอะฮะแต่ว่าเราก็พยายามบอกเขาว่าเอ้ยอย่าเยอะเกินไปนะหรือว่าขอเป็นแบบพอดิบพอดีหน่อยแล้วกันไม่ต้องเกินเลยครับ
อืม อืม อือหือ
แล้วตอนนี้มีขอทำส่วนไหนเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีผมมันเหรอฮะพอดีผมอยากจะอ๋อ
หน้าอกเหรอพี่หลุยของพี่หลุย
ไม่มี พอก่อน ผมไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วพี่นุ่นมีชวนพี่ไปทำไหมฮะ
แต่ก็เข้าใจพี่เขา
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
เป็นความสุขของพี่นุ่นก็เข้าใจใช่ไหมคะ
ก็เข้าใจครับคือถ้ามันเป็นความสุขของเขาเขาอยากจะทำก็อันนั้นก็เรื่องของเขาในส่วนหนึ่งด้วย
อืมทำแล้วสวยแล้วเราก็โอเคเนาะในฐานะแฟน
ครับใช่ครับ
ส่วนตัวพี่หลุยอยากให้อยากให้หยุดหรือไม่
อะไร ผมก็อยากที่จะให้หยุดนะก็คือว่าไม่อยากที่จะให้เยอะเกินไปเพราะว่ามันจะบางครั้งเนี่ยผมก็ได้อ่านในนิตยสารเมืองนอกบ้างมันก็มีที่ว่ามันจะติด
อืม ค่ะ
เสพติดอืม
จะเป็นการสิ่งมันเป็นสิ่งเสพติดเหมือนกันที่ว่าเราจะทำมันก็คือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันไม่ทันแล้วมันคือสายเกินไปแล้วแล้วมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีครับผมว่าอันนั้นน่าจะเยอะเกินไปครับ
เคยพูด เคยพูดเรื่องนี้กับพี่นุ่นบ้างไหมคะว่ากลัวว่าจะติดหรือว่าได้อะไร
มันก็มีครับมีครับมีการบอกกับเขาไว้แล้วครับ
เขาว่าไงบ้าง
เขาเข้าใจไหมเวลาพูด
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าพูดแล้วทะเลาะกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะหรอกครับก็มันเขาก็เหมือนก็จะเชื่อนะฮะเขาก็รับฟังครับ
อืมโอเคไหมโอเคค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424